ฝ่ายเขมรเนี่ยเขาเขาเหมือนกับจะ คือมันมันมันมีกระแสหนึ่งออกมา ถ้าเขมรจะมาสู้กับไทยเนี่ยเขมรมันสู้ไม่ได้พี่หนูดีหวัดดีจ้านะ เขมรมันสู้กับไทยมันสู้ไม่ได้ แล้วมันจะสร้างตัวตนเขมรไม่ได้ มันเลยมีทฤษฎีหนึ่งขึ้นมาว่า ถ้าถ้าสู้กับไทยไม่ได้ แล้วจะทำยังไงให้เขมรมัน มันมีที่ยืนในสังคมโลกในเรื่องของ ในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมต่างๆมันเหมือนกับมี แม่ถ้าผมจะพูดถอยหลังไปสักประมาณกลางๆปีที่แล้วนะ ถ้าพวกเราพอจะจำคำนี้ได้นะ มันมีรัฐมนตรีคนหนึ่งมั้งที่ไปพูดเรื่อง พูดเรื่องวัฒนธรรมร่วม ถ้าใครจำได้จะมีใครจำได้บ้างไหมวัฒนธรรมร่วม <coughs> เออจะมีใครจำได้ไหมเนาะ เออจะมีใครจำได้ไหมเนาะรัฐมนตรีคนไหนเนาะเป็นคนพูดว่าวัฒนธรรมร่วมอืมเขมรมันก็คิดว่าถ้ามันจะมาสร้างตัวตนใหม่นับหนึ่งใหม่ เอ่อถ้าฉันจะมานับหนึ่งใหม่เนี่ยอีกกี่ปีกี่ชาติเอ่อฉันเอ่อสิ่งที่ของสิ่งที่ฉันจะต้องทำเนี่ย มันถึงจะประสบความสำเร็จใช่ไหม เออมันมันจะถึงประสบความสำเร็จ เอ่อผมจะยกตัวอย่างให้ เอฟ ซี ฟังง่ายๆนะ เอ่อสมมติสมมติอย่างนี้นะ เอฟ ซี นะ เอ่อพ่อผมให้เงินผมมาหนึ่งล้านบาท พ่อผมให้ผมเงินให้ ให้เงินมาหนึ่งล้านบาท แล้วพ่อผมก็ถามผมบอกผมว่าให้แกไปลงทุนหนึ่งล้านบาท การลงทุนเนี่ยมันจะทำได้แบบไหน หนึ่ง เริ่มต้นนับหนึ่งเลยเอ่อเริ่มซื้อที่ดินซื้อเริ่มเริ่มคิดก่อนว่าฉันจะลงทุนทำอะไร ฉันจะลงทุนทำ โลโรงเลื่อยไม้อ่าฉันจะต้องลงทุนทำ ทำโรงเลื่อยไม้ ฉันก็ต้องไปซื้อที่ดินอ่าไปซื้อเครื่องจักรไปหาคนงานไปหาวัตถุดิบแล้วมาเริ่มอ่าแล้วมาเริ่มเริ่มเริ่มลงมือทำอ่านะฉันจะต้องเริ่มใหม่ทั้งหมดอ่าอันนี้คือโจทย์ข้อแรก โจทย์ข้อสอง ฉันก็ไปหาโรงเลื่อย อ่าโรงเลื่อยที่มันมีโรงเลื่อยอยู่แล้ว อ่าเนื้อไหม ฉันมีหนึ่งล้านบาทนับหนึ่งอ่านับหนึ่งใหม่ในในโจทย์ข้อแรกเริ่มทำหนึ่งสองสามสี่ห้าเมื่อไหร่มันจะสำเร็จ อ่าเมื่อไหร่มันจะได้ผลอ่าแต่ถ้าฉันมีหนึ่งล้านบาท ฉันเดินไปหาโรงเลื่อย แล้วก็ไปเลือกเอาโรงเลื่อยที่มันมีลูกค้าอยู่แล้ว อ่า หนึ่งฉันอยากจะไปขอซื้อโรงเลื่อยเขาถ้าเขาไม่ขายฉันไปขอร่วมหุ้นกับเขา อ่าแล้วก็ได้กำไรจากการร่วมหุ้น อ่าฉันก็ต้องคิดไงว่าฉันจะทำอย่างไร อ่า เอฟ ซี เข้าใจไหมกลยุทธ์กลยุทธ์อ่า กลยุทธ์นี้ ได้ข่าวมานะผมได้ข่าวมานะว่า มันก็มาสอดคล้องกับคำว่าวัฒนธรรมร่วม ประเทศไทยเราเนี่ย สังคมไทยกิจการภายในประเทศไทยของเราเนี่ย มันเจริญหมดแล้วมันเจริญหมดแล้วศิลปะวัฒนธรรมการโชว์ต่างๆนะครับของเรานี่ติดตลาดแล้วถ้าพูดกันภาษาบ้านๆคือสินค้าของเราเนี่ย ทั่วโลกรู้หมดแล้วลำไทยใช่ไหม ลำไทยสงกรานต์ สงกรานต์แล้วอะไรอีกครับลอยกระทงลอยกระทงลำโขนการแสดงโขนละคร แหล่งท่องเที่ยวศิลปะวัฒนธรรมทุกคนรู้ทั่วโลกรู้ไทยแลนด์ไทยแลนด์ใช่ไหมเห็นแต่งแต่งตัวแต่งกายนี่ไทยแลนด์ ชุดไทยที่ได้รับการโปรโมทติดตาชาวโลก เอฟ ซี ครับผมไม่ทันทายครับ วิธีการโปรโมทชุดไทยที่สังคมโลกติดตาติดใจอยู่ยันทุกวันนี้ แล้วก็แพร่หลายทั่วโลกเลยเป็นที่ชื่นชอบมากเลยเนี่ย ท่านจะทายถูกไหม องค์กรผมถามว่าองค์กรไหน องค์กรไหนเป็นคนโปรโมทชุดไทย เป็นองค์กรแรกๆเลย ที่ที่เผยแพร่ชุดไทยออกไปยังทั่วโลกขอคอมเมนต์จากพี่ๆ เอฟ ซี หน่อยครับอ่าขอคอมเมนต์พี่ๆ เอฟ ซี หน่อยองค์กรไหนช่วยตอบผมหน่อยมันมีอยู่องค์กรหนึ่งอ่าที่เขาจะโปรโมทชุดไทยไปทั่วโลกสายการบินไทยครับ นำชุดไทยออกไปเผยแผ่ทั่วโลกติดตาติดใจ อ่าเป็นเป็นเป็นที่คุ้นเคยสายตาของนานาชาติและสายการบินไทยเนี่ยเกิดมาก่อน เกิดมาก่อนที่เขมรจะจะยุติสงครามการเมืองด้วยซ้ำ สงครามเขมรสามฝ่ายเพิ่งยุติไปปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ในขณะที่การบินไทยเนี่ยเผยแผ่วัฒนธรรมไปทั่วโลกแล้ว เห็นไหมเออและที่สำคัญ เอ่อเขมรเนี่ยจุดแข็งของเขมรเขามีอยู่อย่างเดียวนะ ให้ เอฟ ซี พวกเราทุกคนเนี่ยหนักแน่นนะ เขมรมีอย่างเดียวครับก็คือข้ออ้างจากปราสาทนครวัดนครธม พวกอักขระจารึกต่างๆพวกรูปภาพต่างๆที่สลักไว้ใน ในแผ่นหินบ้างในกำแพงพระนครบ้างนะครับอันนั้นคือจุดแข็งของเขมรแต่นอกนั้นเขมรไม่มี เขมรไม่มีนะครับในขณะที่ฝ่ายไทยเรามี ฝ่ายไทยเรามีนะครับ จดหมาย จดหมายนะครับด้วยลายมือที่เขียนลงในกระดาษของประเทศไทยเราเนี่ยของสยามเราเนี่ย มีส่งไปยังนานาชาติทั่วโลก นะครับส่งไปนานาชาติทั่วโลกนะตั้งแต่สมัยยุค ยุคล่าอาณานิคมยุคที่ฝรั่งตาน้ำข้าวที่มันล่องเรือสำเภาเรือเรือกลเรือไฟอ่ะเข้ามาในในประเทศไทยของเรานะครับนะ อันนี้เรามีหลักฐาน และหลักฐานชิ้นใหม่ล่าสุด ที่พวกที่ประเทศไทยของเราทำสำเร็จแล้วก็คือเรื่องของ ภาพยนตร์ ภาพยนตร์วิดีโอนะครับนะ ภาพยนตร์วิดีโอต่างๆมันมียูเนสโกเนี่ยมันมีหมวดหมู่หนึ่งมรดกแห่งความทรงจำแห่งโลก มรดกความทรงจำแห่งโลก ในในเอเชียอาคเนย์เนี่ยนะพม่าไทยลาวเขมรเวียดนามมาเลเซียสิงคโปร์เนี่ย ประเทศเราประเทศแรกครับ ที่ยูเนสโกขึ้นภาพยนตร์เรื่องเอ่อมหาราชช้างเผือกนะครับนะนั่นแหละขึ้นทะเบียนเป็นเป็นอ่า เอ่อเป็นเป็นมรดกโลกนะครับและก็มียังยังมีอ่า อ่าภาพยนตร์อีก หลายอย่างนะครับหลายชิ้น ที่ถ่ายทำโดยนักสำรวจหรือพวกพวกฝรั่งเนี่ย ที่ฝรั่งเขาเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์ต่างๆของนักสำรวจของเอกชนบ้างของราชการบ้างในในในประเทศต่างๆนะครับเขมรมันแบบว่า ไม่มีความสงบ ไม่มีความสงบมายาวนานนับเป็นร้อยเป็นพันปีนะตั้งแต่โบราณเลย ตั้งแต่ยุค สิ้นชัยวรมันที่ที่เก้าเขมรไม่เคยสงบเลยนะครับ ก็ตกอยู่ในสงครามระหว่าง อันนาอันนามสยามยุทธนะสยามประเทศกับกับเวียดนามก็รบกันบนแผ่นดินเขมรนะครับนะ อพอ พอมายุคฝรั่งฝรั่งก็มายึด พอฝรั่งออกไปเขมรก็รบกันเองเขมรจึงไม่มีเวลานะครับเขมรทำได้แค่แบกปูนสกัดหินนะครับนะก็คือเขาเขาไม่มีช่วงเวลาที่จะสงบสุข ในการพัฒนาประเทศชาติ เเมื่อเมื่อบ้านเมืองไม่มีความสงบสุขในการพัฒนา ประเทศชาติเนี่ยศิลปะวัฒนธรรมไม่ต้องพูดถึงครับ หาไม่เจอแล้วครับ หาไม่เจอครับเออแค่ลำพังหากินใส่ปากใส่ท้องให้มันรอดไปวันๆก็เหนื่อยแล้วถูกปะเออก็เหนื่อยก็ยากแล้วดังนั้น เออเขมร ผู้นำเขมรนะครับผู้นำเขมรมันมีอยู่ เอาเขมรปัจจุบันนะ หลังจากที่ ได้อิสรภาพมาจาก มาจากฝรั่งเศสเขมรมาลบกันเองเขมรมาลบกันเองเสร็จปุ๊บ ยู เอ็น เข้ามา ยู เอ็น เข้ามาแทรกแซงเขมร เขมรยุติสงครามกลางเมืองเกิดการเลือกตั้งหลังจากการเลือกตั้งเขมรฮุนเขมรเฮงสำลินขึ้นมาเป็นตัวแทน ฝ่ายชนะการเลือกตั้งมาเกิดกลุ่มตระกูลฮุนเซน ปัจจุบันนี้แล้วฮุนเซนก็ครองอำนาจต่อเนื่องยาวนานมาหลายสิบปีสามสิบสี่สิบปี จนมาถึงฮุนฮุนมาเน็ตผู้เป็นลูก ทีเนี้ยอันนี้ที่ผมเกริ่นให้ฟังเนี่ย วิวัฒนาการของเขมรในยุคนี้นะครับในยุคปัจจุบันเนี่ย เวอร์ชันแรกเขมรพยายามสร้างชาติสร้างตัวตน ด้วยการพยายามที่จะยกตัวเองขึ้นมาจากของเดิมที่ตัวเองมีนะครับจากของเดิมที่ตัวเองมีแต่มันไม่สำเร็จ มันไม่สำเร็จนะเอาชุดเขมรเอาศิลปะเขมรไปโชว์มันก็ไม่เกิดแจ้งเกิดไม่ได้นะครับนะพอต่อมาเนี่ยนะครับพอต่อมาเนี่ยพอมาเปลี่ยนเป็นยุคปัจจุบันนี้ฮุนมาเน็ตเห็นไหมเออ ฮุนมาเน็ตผู้เป็นลูกเปลี่ยนนโยบายครับ เปลี่ยนนโยบายเลยจาก จากฮุนเซนผู้เป็นพ่อเนี่ยจะสร้างตัวตนของความเป็นเขมร ของความเป็นกัมพูเชีย แต่พอมาถึงฮุนมาเน็ตฮุนมาเน็ตเปลี่ยนยุทธการครับเปลี่ยนกลยุทธ์ครับ ฮุนมาเน็ตเปลี่ยนหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นชุดไทย อ่าชุดไทยแต่ก่อนเนี่ยฮุนเซนต่อต้านนะฮุนเซนไม่ยอมรับนะก็มาเปลี่ยนเป็นชุดไทยตอนนี้เต็มไปหมดเลยพนมเปญเต็มไปเลยในสังคมสังคมอ่าเขมรสังคมแฟชั่นเขมรเริ่มใช้ชุดไทยกันอย่างกว้างขวาง นะครับอ่าแล้วการแต่งงานเขมรเนี่ยไม่เอาแล้วชุดเดิมๆเอามาเป็นชุดไทย นางแบบนายแบบอินฟลูเอนเซอร์ก็มาใช้ชุดไทย สถานที่โบราณสถานหลายอย่างในเขมรก็มีชุดไทยไปเป็นเครื่องประดับและอันนี้ชุดไทย สิ่งหนึ่งที่เห็นได้ตำตาตำใจผู้คนเลยก็คือเรื่องคำว่าสงกรานต์สงกรานต์นะครับ เอ่อหลายสิบปีก่อนเขมรใช้คำว่าโจทเอ่ออะไรนะโจโจชนำทะเมยนะโจโจชนำทะเมย อ่าเป็นเป็นอ่าของเขมรเอ่อเขมรไม่อาจแจ้งเกิดโจชนำชะเมย อ่าทั้งทั้งที่มันก็คล้ายๆกันกับเอ่อเอ่อเรื่องของสงกรานต์ประเทศไทย นะเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องสงกรานต์เดี๋ยวมาเล่ากันอีกทีนึงเอ่อเขมรพยายามที่จะสร้างตัวตนขึ้นมาแต่ไม่สำเร็จ พอฮุนมาเน็ตเขามาเปลี่ยนกลยุทธ์เมื่อไม่สำเร็จก็ ก็เลยเกิดคำพูดคำนี้ขึ้นมาว่าวัฒนธรรมร่วม เออเนี่ยการไปเจรจาครั้งเนี้ย การที่นายกหญิงเราไปพนมเปญรอบเนี้ย เพราะผมเห็นอะไรรู้ป่ะ เอ่อผมเห็นโซเชียลมีเดียเขมรเนี่ยก็หมายถึงกลุ่มปัญญาชนเขมร เอ่อกลุ่มปัญญาชนเขมรเนี่ยเริ่มมาเปิดสงครามโซเชียลอ่าสงครามโซเชียลกับฝ่ายไทย เอ่อว่าด้วยการพยายามที่จะสร้างภาพแห่งความจำ เรื่องของศิลปะวัฒนธรรมต่างๆที่มันก๊อปปี้ไทยไปอ่ามันก๊อปปี้ไทยไปแล้วก็เกิดสงครามโซเชียลขึ้นมา เอ่อเคมเคมของไทยอันนั้นอันนี้แล้วเราก็ไปโต้ตอบอย่างนู้นโต้ตอบอย่างนี้สู้กันไปสู้กันมา แล้วถ้าจะยุติอันนี้ได้นะครับอืม จะยุติเรื่องนี้ได้มีอยู่ทางเดียวครับ วัฒนธรรมร่วม อืมเพราะเขมรมันไม่มีต้นทุนอะไรไงเข้าใจไหม เออแต่ถ้ามันอยากจะอยากจะเออได้ผลประโยชน์ไปด้วยมันก็ต้องเกาะขาเราไง มันก็ต้องเกาะขาประเทศไทยเหมือนเหมือนเกาะกูดอ่ะ เออเหมือนเหมือนเกาะกูดอ่ะเขมรมันตั้งธงว่าถ้ามันไม่ได้ตัวเกาะกูดกลับไปเป็นของเขมรมันขอได้ทรัพยากรใต้เกาะกูดก็ยังดีอ่ะเหมือนกันเป๊ะเลย เออเหมือนกันเป๊ะเลยเออถ้ามันไม่มีกรรมสิทธิ์ในปราสาทตาเมือนธมแต่มันก็ขอสิทธิ์ในการขึ้นมาเยี่ยมมาชมปราสาทตาเมือนธมแบบฟรีๆอ่าเหมือนกันเป๊ะเลยคือขอเกาะขาไทยเราไป อ่าก็ขอเหมือนเหมือนกับเหมือนกับที่มันมันไอชาวเน็ตเขมรมันโพสต์อ่ะเก็บ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าลิขสิทธิ์อ่ะ <laughs> เข้าใจไหมเออนั่นแหละนั่นแหละถ้าเราไปตีความแนวคิดเขาว่าเก็บค่าลิขสิทธิ์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เหมือนกับมาขอแชร์ผลประโยชน์ไง ขอแชร์ผลประโยชน์ที่เอ่อขอขอแบ่งผลประโยชน์จากชั้นเรื่องเอ่อเทศกาลสงกรานต์หน่อยได้ไหม อ่าปีหน้าเนี่ยเอ่อเอ่อปีหน้าเนี่ยขอเขมรจัดก่อนได้ไหม เอ่อให้ประเทศไทยช่วยโปรโมท เอ่อเราเราอาจจะจัดแบบแลบกันนี่จำคำผมไว้เลยนะผมพูดปีนี้ปีหกแปดนะแล้วเราไปจับตาดูปีหน้า <coughs> เขมรเขาอาจจะเลื่อน เอ่อเลื่อนเลื่อนการจัดงานสงกรานต์เอ่อเดิมทีมันมาจัดชนกันเนี่ยไหมสิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าแล้วเขมรก็แพ้ขาดลุ่ยเลยเอ่อนักท่องเที่ยวยี่สิบสามล้านคนเขมรนับแบบนับแบบทุกที่เอ่อทุกวันเอ่อบวกกันมันก็เลยยี่สิบสามล้านคนแต่ประเทศไทยเราเนี่ยตัวเลขออกมาแล้วนะเอ่อคนที่เข้าสนามบินแล้วเช็คอินเข้าประเทศไทยรวมทั้งสิ้นตีตัวเลขกลมๆนะคนที่เดินทางเอ่อแล้วก็สแตมป์เอ่อนักท่องเที่ยววีซ่านักท่องเที่ยวเนี่ยเข้าประเทศไทย สามแสน ตัวเลขกลมๆ สามแสน ก่อนนะเอ่อจำจำเฉียดๆไม่ได้เอาตีกลมๆว่า สามแสน นะครับ เอ่อเฉพาะวีซ่านักท่องเที่ยวเข้าเช็คอินประเทศไทยนะครับ สามแสน นะครับเอ่อช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ยนะเอ่อดังนั้นเนี่ย จำคำผมพูดไว้นะปีหน้าเขมรเขาจะจัดก่อนเรา เอ่อถ้าของเราจัดสิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าเขมรเขาก็จะขอแลบมาเอามาตั้งแต่วันที่แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองอ่าเป็นของเขมรอ่าของประเทศไทยก็จะเอาเป็นอ่าสิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าแล้วก็จะทำการตลาดแบบอ่าแบบ แบบเอื้อประโยชน์กันอ่าแบบเอื้อประโยชน์กันเหมือนกับประมาณว่าให้นักท่องเที่ยวมามาเที่ยวเขมรก่อนเอ่อมาเที่ยวเขมรก่อนแล้วก็เสร็จออกจากเขมรมาเที่ยวไทย เอ่อประมาณนั้นแนวคิดของพวกเขานะครับแล้วสิ่งหนึ่งที่เขาจะทำ เอ่อในเนี่ยหลังจากกลับมาเนี่ยพวกท่านจับตาดู เอ่อสระแก้วเขาจะทำเมืองคู่แฝด เขาจะทำเมืองเอ่อประเทศไทยกับเขมรเป็นเมืองคู่แฝด จะส่งเสริมการท่องเที่ยวระหว่างจังหวัดสระแก้ว ของประเทศไทยก็มีสามจังหวัดนะมีจังหวัดสระแก้ว จังหวัดปราจีนบุรี จังหวัดจันทบุรีสามจังหวัดนะฮะ สามจังหวัดที่จะจัดเป็นเมืองคู่แฝด กลยุทธ์นโยบายการท่องเที่ยวเมืองคู่แฝดของเขมรก็จะมีจังหวัดพัตบองเสียมเรียบ แล้วก็ศรีโสพลสามจังหวัดก็จะเป็นเส้นทาง ชายแดนผ่านสระแก้วเข้าไปนะนั่นนะครับอันนี้คือข้อเสนอจากฝ่ายเขมร เเพราะมันมันทำมาหาแดกเองไม่ได้ไง เออทำมาหาแดกเองไม่ได้ก็ก็เหมือนกับบ้านเรามีตลาดใหญ่ๆบ้านเราเป็นตลาดใหญ่ๆมันก็ขอสินค้ามันมาวางขายหน่อยได้ไหมเออขอมาวางขายสินค้าหน่อยได้ไหมเอ่อเพื่อจะเกาะเราไปนะครับผมขึ้นนะขึ้นหัวข้อว่าเขมรแพ้ทุกทางเพราะเขมรมันไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลยขึ้นมาด้วยตัวของมันเอง ดังนั้นมันจึงจำเป็นจะต้องเคลมจากประเทศไทยครับ เอ่อจะต้องเคลมจากประเทศไทย และจะมาเป็นศัตรูกับไทยมันบวกลบคูณหารแล้ว ไม่คุ้มไม่คุ้ม นะมันจึงจำเป็นนะครับที่จะต้องมาเกาะขาประเทศไทยไปนะครับนะ เอ่อตอนนี้เขมรมันเหนื่อยนะครับเอ่อสภาพเศรษฐกิจก็ไม่ดีนะเออแล้วก็ นโยบายต่างประเทศของเขมรเนี่ยนานาชาติไม่ไม่ตอบสนอง นานาชาติเขาไม่ไว้วางใจเขมรครับขนาดยุโรปยังถอนยังถอนสำนักงานตัวแทนออกจากพนมเปญเลยครับนะเออเพราะเขมรทำการทูตไม่เป็นเขมรทำการทูตแบบสร้างศัตรูอ่าถ้าประเทศไทยเนี่ยเอ่อคิดเล็กคิดน้อยนะถ้าประเทศไทยแบบแบบหงุดหงิดโมโหโมโหง่ายคิดเล็กคิดน้อยนะเขมรละลายไปตั้งนานแล้วนะครับ เออถ้าเวียดนามเขาไม่อดทนไม่อดกลั้นนะเขมรโดนโจมตีแหลกลานไปแล้วครับ เออ จะรบกับลาวหลายรอบแล้วนะครับเขมรเนี่ยเขมรทำเอ่อทำนโยบายการทูตไม่เป็นสร้างศัตรูไปเรื่อย แทนที่เออตัวเองเป็นประเทศเล็กควรจะแสวงหาความร่วมมือจากประเทศใหญ่เออแต่เขมรกับ ยะยะเขาเรียกไง เขมรกับแบบจองหองอ่ะเออยะโสโอหังอ่ะเออยะโสโอหังใส่เวียดนามเออมาโอหังใส่ไทย นึกออกไหม อารมณ์นั้นใช่ไหมถูกต้องไหมครับนะอืมถูกไหมครับเออเขมรพวกเรารู้สึกเขมรเป็นอย่างนั้นไหมเออยะโสโอหัง อ่าถ้าเขมรรู้จักอยู่เป็นเอ่ออ่อนน้อมถ่อมตนแสวงหาความร่วมมือจากไทยเอ่อจากไทยนะแล้วก็จากเอ่อเวียดนามนะเขมรจะสบายกว่านี้จะได้รับความช่วยเหลือมากกว่านี้